อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละประเภท อุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ที่มีหน้าที่เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อระหว่างพลังงานไฟฟ้าที่ได้รับมาจากโรงไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเส้นทางกระแสไฟฟ้าที่ไหลเวียนในวงจร เปลี่ยนเป็นพลังงานรูปอื่นเพื่อนำมาใช้งานในจุดที่เราต้องการและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ตู้ไฟ รางไฟ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมการจ่ายพลังงานไฟฟ้าและเป็นตัวรับไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าหรือหม้อแปลงมาจ่ายให้อุปกรณ์ต่างๆที่ต้องการใช้ไฟฟ้า มีความทนทานจากแรงดัน ความร้อน ป้องกันการกัดกร่อนจากความชื้นและเคมี อีกทั้งคุณสมบัติที่ดีของตู้ไฟควรมีความแข็งแรง รางเดินไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์จัดเก็บสายไฟให้มีความเป็นระเบียบ มีลักษณะคล้ายเหล็กแท่งยาวๆ ป้องกันปัญหาความร้อนที่สูงเกินไปของสายไฟ การมีรางไฟจึงเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่จะช่วยลดปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ ทั้งตู้ไฟและรางไฟทำให้พลังงานไฟฟ้าสามารถเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราได้อย่างปลอดภัย ทั้งสองอย่างสามารถใช้งานในบ้านเรือน ที่ทำงาน อาคารต่างๆ รวมถึงสถานที่สาธารณะ เพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นจากสายไฟหรือไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นไฟช็อต ไฟฟ้าลัดวงจร ไฟรั่ว หรือการก่อตัวของไฟไหม้ สอง เบรกเกอร์ แมกเนติก เบรกเกอร์เป็นอุปกรณ์ทำหน้าที่ในการตัดวงจรไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ เมื่อเกิดความผิดปกติในระบบไฟฟ้า เพื่อเป็นการป้องกันกระแสไฟฟ้าโหลดเกิน ป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจร หรือป้องกันความเสียหายในรูปแบบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ แมกเนติก เป็นอุปกรณ์ในการตัดหรือต่อไฟฟ้า โดยใช้วิธีเปิด ปิด หน้าสัมผัส ด้วยการใช้แรงแม่เหล็กเข้ามาช่วย ด้วยหลักการนี้จึงนิยมนำมาใช้กับระบบวงจรของเครื่องปรับอากาศ และนำมาประยุกต์ใช้กับการควบคุมมอเตอร์ หรือควบคุมวงจรการทำงานต่างๆ ทั้งสองอย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญในระบบการจัดการไฟฟ้า เพราะต้องคำนึงถึงความปลอดภัย แต่สิ่งสำคัญคือควรเลือกให้เหมาะแก่การใช้งาน เพื่อป้องกันภัยจากไฟฟ้าทุกรูปแบบ สาม สายไฟ สายเคเบิล สายเคเบิลเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่รับส่งสัญญาณข้อมูลไปยังปลายทางที่ต้องการใช้ในระบบงานเน็ตเวิร์ก เช่น เชื่อมต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ กล้องวงจรปิด เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสายโทรศัพท์ มักใช้งานภายในบ้าน สำนักงาน ใช้ในงานส่งกำลังไฟฟ้า และงานควบคุมเครื่องจักรอุตสาหกรรม มีคุณสมบัติทนความร้อน ไม่ขาดง่าย และทนต่อการเสื่อมสภาพจากความชื้น ความร้อน แสงแดด และสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนต่างๆได้ดี ทำให้สามารถนำมาใช้งานได้ในทุกสภาวะแวดล้อม สายไฟเป็นส่วนประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งในระบบไฟฟ้า ทำหน้าที่ส่งผ่านพลังงานหรือสัญญาณไฟฟ้าจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง โดยเฉพาะระบบส่งจ่ายกำลังไฟฟ้าจากแหล่งผลิตไฟฟ้าไปยังผู้ใช้งานไฟฟ้าทั่วประเทศ ผ่านระบบสายส่งและระบบจำหน่ายไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละประเภทควรเลือกให้เหมาะกับการใช้งาน เพื่อความปลอดภัย และต้องมีมาตรฐานรับรองที่ปลอดภัย เพราะภัยที่เกิดจากไฟฟ้า มันสามารถบานปลายใหญ่โตขึ้นได้ อีกทั้งการเลือกระบบควบคุมไฟฟ้าที่ได้มาตรฐาน ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน ดังนั้นบริษัท เอ็น พี ที Electric Supply จำกัด ขายส่งสายไฟฟ้า อุปกรณ์ติดตั้งระบบไฟฟ้าโรงงาน อุปกรณ์ไฟฟ้าแรงสูง เอช วี อุปกรณ์ไฟฟ้าแรงต่ำ แอล วี สายไฟฟ้า สายเคเบิล หรืออุปกรณ์ติดตั้งระบบสายดิน ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ในบริษัทมีจำหน่าย สำหรับช่างไฟฟ้า ช่างรับเหมาติดตั้งระบบไฟฟ้าอาคาร โรงงาน โครงการหมู่บ้านจัดสรร โครงการที่พักอาศัย คอนโดมิเนียม บริษัทรับเหมางานระบบไฟฟ้า เรามีสินค้าแบรนด์ชั้นนำ มาตรฐาน มอก และมาตรฐาน ไอ เอส โอ อีกทั้งยังมีสต็อกสินค้าพร้อมส่งทันที บริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศไทยและส่งด่วน